จำแทบไม่ได้แจ็คแฟนฉันผอมมากสาดออร่าหล่อทิ่มตาคนแห่คอมเมนต์รัวๆแจ็คแฟนฉันภาพเดียวทำคอมเมนต์ถล่มทลายหลายคนจำไม่ได้เพราะดูผอมเพรียวและหล่อขึ้นมากช่วงนี้ทำอะไรก็เฮงไปหมดสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉันที่ล่าสุดพ่วงตำแหน่งยูทูบเบอร์มาแรงอีกด้วยเพราะรายการขอของดาราของแจ็คกำลังฮอตดีขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวเพราะแต่ละ EP นั้นมีคนเข้ามาดูเยอะหลักแสนทุกตอนเรียกว่าออร่าจับรอบตัวเป็นประกายเหลือเกินล่าสุดกับภาพนี้ของแจ็คแฟนฉันที่เจ้าตัวได้โพสต์ลงใน IG ทำเอาหลายคนเห็นแล้วต้องเข้ามาคอมเมนต์กันกระจายเลยทีเดียวเพราะแจ็คนั้นรูปร่างเปลี่ยนไปและดูผอมและเพรียวมากที่สำคัญหลายคนยังบอกเป็นเสียงเดียวกันอีกว่าหล่อขึ้นกว่าเดิมด้วยก็ไม่รู้ว่าเพราะแคปชั่นที่เจ้าตัวเขียนไว้บอกว่าถ้าฉันเคยเหลวแหลกแล้วเธอจะรักไหมแฮชแท็กช่วงติดหล่อหรือจะเป็นเพราะแจ็คหันกลับมาดูแลรูปร่างของตัวเองอย่างจริงจังเลยทำให้ความหล่อออร่าจับขึ้นมาแบบ 100% ไปเลยหล่อทะลุเฟรมแล้ว1อัตราจ้าขอขอบคุณภาพแจ็คแฟนฉันภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ